มาครับ หลังจากที่ เปลี่ยน สวิตช์กุญแจ ข้างหน้าไปแล้วครับ เดี๋ยวนี้จะมาเปลี่ยน กุญแจเปิดเบาะ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันดับแรกเลยคือ เบอร์10ถอดน็อต2ตัวนี้ครับออก นี่ครับ อันนี้ผมถอดไว้แล้ว ถอดอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ เอาไฟท้ายออกเลยนะครับ วิธีการเอาออกก็คือเนี่ยครับ ยกขึ้นเลยครับ ยกขึ้น ยกขึ้นอย่างนี้ครับ ยกขึ้น แล้วก็ ยกโยกเนี่ยแค่นี้ครับหลุดแล้ว ก็ถอดปลั๊กออกเลยก็ได้ ถ้ากลัวเกะกะ เนี่ยครับ จากนั้นก็ <coughs> ถอด น็อต ตรงนี้นะครับเนี่ย เอาไขควงมาถอดนะครับ เนี่ยครับ ถอดออกมาเลย นะครับ หลังจากถอดออกมาแล้วก็จะเห็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย แล้วเรางัด ไอ้ควงแบนงัดตัวนี้ขึ้น เนี่ย งัดมาเลยนะครับ ค่อยๆงัด นี่ผมมือเดียวค่อนข้างลำบาก นี่ ออกมาแล้ว ออกมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ขยับ ตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ย ขยับออกมา ดันๆออกมาเลย นี่ เนี่ยครับ ดันๆออกมาอย่างเงี้ยให้มันออกไปในร่องข้างล่างเห็นไหม หลุดแล้ว แล้วก็หานี่อย่างนี้ ออกมาแล้ว นี่ครับ แค่นี้ครับ ออกมาแล้ว แล้วก็ ใส่ของใหม่เข้าไป ทำเหมือนเดิม เดี๋ยว นี่ครับ หาร่องใส่นี่เข้าไป แล้วก็ ใส่ เดือยล็อก เข้าไปอย่างนี้ มันจะมี ร่องมันอยู่นะครับ เป็นร่องเล็กๆนะครับ เนี่ยเห็นร่องไหมครับ เห็นไหมครับ วิธีใส่ดูร่องเนี่ย มันจะมีร่องอยู่ ถ้าเราใส่ให้ถูกตรงร่องครับ เนี่ย มันก็จะเข้า มาเลย อย่างนี้ แล้วก็เอานี้เข้าไป มือเดียวทำยาก นี่ครับ นี่พอเข้าไปในร่อง แบบนี้แล้วก็ ตัวล็อกตัวนี้ครับ เนี่ยครับ ใส่เข้าไปล็อก เดี๋ยวมือเดียว เวลาใส่ ล็อกให้เราสังเกตดีๆนะครับ ว่ามันจะมี ร่อง อยู่ด้านข้างนี่นะครับ เนี่ยครับอยู่ด้านข้างให้เราใส่ให้ถูกร่องนะครับ นี่ครับใส่เรียบร้อยแล้ว ดูหัวตรงนี้นะครับเอาหัวด้านนี้ออกมานะครับ โอเคครับแค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยดูตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เดือยมันอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ โอเคนะครับจากนั้นก็ประกอบกับเข้าที่ ให้เป็นเหมือนเดิม ขอบคุณครับ